สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เรามาที่
วัดพระบรมมหาธาตุค่ะ นครศรีธรรมราช
ใช่ครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้ข้างในกันเนาะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ ว่าใครที่มานครแล้วก็ มา
เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองที่นี่นะคะ
ใช่
เราก็จะมาเสริมสิริมงคลกันที่นี่ค่ะ
ใช่ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในครับ
ไปดูกันค่ะ
ไปกันเลยครับ
อันนี้เป็นพระบรมธาตุองค์แรกนะคะ เป็นพระมหาธาตุองค์ที่หนึ่งแล้วก็องค์ที่สองนะคะ แล้วก็ถึงได้ขึ้นเป็นองค์ใหญ่องค์นู้นนะคะ
เดี๋ยวเราต้องไป
ดอกไม้ธูปเทียนค่ะ
ดอกไม้ธูปเทียนก่อนนะครับ
แม่รออยู่แล้วค่ะ
อันนี้แล้วแต่ทำบุญเลยครับ นะครับ เราต้องมาเอาดอกไม้ธูปเทียนก่อนนะครับ นี่ครับเป็นดอกไม้ธูปเทียนของทางวัดนะครับเพื่อนๆ อันนี้นะครับ เรากำลังจะเดินเข้าไปเลย
ซึ่งลงดำมันอยู่ หยิบถุงยายมาคุมที่จังหวัด เกี่ยวกับเรื่องต้องผิดกฎหมายต่างๆต้อง
เราต้องมาจุดธูปเทียนนะครับ ข้างนอกนะครับ ภายในโบสถ์เขาไม่ให้จุดธูปเทียนนะครับ เราจะให้แค่วางดอกไม้อย่างเดียวนะครับเพื่อนๆเนี่ย เขาจะมีสถานที่ให้เราจุดธูปเทียน ตรงนี้นะครับเราปักธูปเทียนนะครับ แล้วเสร็จแล้วดอกไม้เราต้องไปไหว้ข้างในนะครับ
เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในวิหารกัน
เราจะเหลือแค่ดอกไม้กับแผ่นทองเท่านั้นครับ ถ้าเข้ามาเพื่อนๆก็จะเห็นป้ายนะครับ เขาจะบอกเลยว่าสถานที่จุดธูปเทียนนะครับ อันนี้จะเป็นวิหาร ข้างในนะครับ ที่เราในนี่ส่วน ก็จะมีป้ายบอกนะครับ ว่าสถานที่ที่เราจะแปะแผ่นทองนะครับเพื่อนๆ ส่วนเขาก็จะมีป้ายเหมือนกันไปทาง พิพิธภัณฑ์นะครับนี่ครับ จะบอกไว้เลยครับ
เข้าวิหารกันค่ะ
ถอดรองเท้านะครับ แล้วก็เข้าไปในวิหารเลยครับ
นี่สวยนะคะเพื่อน
นี่ครับ จะเป็นภายในครับ นี่นะครับองค์พ่อจตุคามนะครับ
แล้วก็เทวดาศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์
เนี่ยครับ นี่จะเป็นภายในนะครับ นี่ครับ นี่จะเป็นตู้ทำบุญนะครับแล้วแต่เราบริจาคเลยครับ สวยมากครับเพื่อนๆ อันนี้ครับเดี๋ยวเราจะเข้ามาแปะทองนะครับจะเป็นอีกโบสถ์หนึ่งนะครับ นี่ครับ
ให้อภัย ใจเราก็เบา เพราะหมดสิ่ง หมดทุกข์ หมดสิ่งที่จะมากัดใจที่จิตก่อน
อันนี้เราไหว้ข้างในมาแล้วครับเดี๋ยวเราจะมาไหว้พ่อตักสินนะครับ
ฐานะความเป็นพ่อแม่ของเราก็ไม่อาจของคู่ครอง จะลงท้ายก็เห็นแก่ตัวกันฉะนั้น
และ
เสร็จแล้วนะคะ วันนี้เราก็ไปไหว้ พระธาตุเสร็จแล้วนะคะ
ใช่ครับ ใครที่ชมคลิปแล้วนะครับยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ใช่ครับแล้วค่อยมาดูกันนะครับว่าคลิปหน้าเราจะพาไปไหว้พระทำบุญหรือทำอะไรให้เพื่อนชมอีกนะครับวันนี้ก็ไปก่อนบ๊าย
ไม่มีความทุกข์ใจจะโหดร้ายเท่ากับต้องทนอยู่กับ
บ๊าย
บายบุยบ
คนที่เรารั
ุย
บาย
กนะ